มาใช้ข้ามาตีที่หือหมูเนาะมันแบบมันเป็นใจไดนตีที่ใจไดนเนาะบอแมนว่าบอแมนว่าตีผู้ชายผู้สาวบอแมนวะตีผู้นั้นตีผู้หญิเนาะไหวเด้อหน้าตาอตาเธอะที่หาเงินซื้อของแจกให้กินโอ้กันฮะจะยากยังเฮียคิดบอกกระถาบอกชินตาท 哇！啊！哈我哈哈！哈嗯哈哈！哈哈！哈哈！ โอ,โอ้ตายแล้วมันโอ้ตายแล้วนี่โอ้พี่น <c oughs> ้องสบายดีพี่น้องกลับไปสบายดีย่ำสาวเด้อพี่น้องเนาะอ่้พี่น้องมาลงมือเกี่ยวขอนำกันมือแหลกพี่น้องเนาะว่าจะเป็นจงได้จะได้เป็นตัวชาข้อมือแหลกพี่น้องเนาะว่าจะเป็นจะได้กะมาติดตามน้อกันพี่น้องเป็นจะได้น้องรัดสบายดี ว่าบันไดพี่น้องตื่นแต่เช้ามันแบบพี่เกียดตื่นจังเลยตอนเช้าเนี่ยพี่เกลียตื่นจังเลยมันหนาวส่วนี่นก็เริ่มไม่อยกกากตื่นเช้าไม่อยากเกลีดพื้นเห็นนะจะเป็นลูกคุณโนบะหา,าเป็นแต่มันกันใช่ไหมวเกลียดพื้นมันหนาวเด้หมอกมันลุกจะคือบูบินบบเน้า กระยากบินแล้วมันมมเอ,าเอา้าเห้นบะจะขึ้นเทิ่งเพื่อนหา,าราโกโดตายนั่นพี่น้องเนาะเป็นมือแหลกของเราเนะมาเกี่ยเข้ขานุกนการพี่น้องมาดูว่า,วาจะได้เกี่ยวสองคนจริงไหมจะเกียวอ่ะเกี่ยวสองคนก็นบูเอฟซีชิมาหรือบอจะได้กากฟึงอ่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอฟซีทียู ไก่สีดมิดไก่เคี่ยงอยู่แถวบาดไก่ๆเนาะผู้ดทีอ่าเห็นอกเห็นใจเนาะอ่าเด้โปรดมาซอยเน่เใส่ข้าวว่าเด้โปรดเ,เดี๋ยวกาซีม <c oughs> นี่คนลามาเนาะข้าว่าด้ไปงานศพไอ้คำซีก็คือ,อน,นี่แหละเออ,อเกรไเ้ลมนแต่ว่าแต่อันนี้นะลากๆกระบบแมันอันนี้ดอกพี่นอ้องกับอบครัวลยแม่กับ ลุงบสบายแหม่คือม่คำแสนเนาะกะิีวาเลยเนาะเพราะว่าเห็นหลายๆคนกะว้าวถักกันเขามาว่าคำแสงคือบไปงานศพพอคำสีลืมมูล,ลืมผวกระบอแล้วกะมีคำคำนหนึ่งเนาะที่คำแสงอยากหายเนาะในในในคลิปับแสงแต่ว่าลืมแล้วว่าบัวคลิปหลาสุดหรือว่าคลิปก่อนเพราะว่าติดฮีแล้วลืมมูนะ นี่คอมเมนต์มาเนาะคำแซงซูนแห่งตัวนี้เนาะคำแซงดาเลยเนาะคำแซงดากลับไปเลยเนาะบมเป็นคนไทยเนาะบมเป็นคนไทยเนาะเป็นคอมเมนต์ล่าเนาะเป็นคอมเมนต์ล่าเนาะแล้วก็เพิ่นก็ตอบมาคืนอีกพี่น้องเนาะในคอมเมนต์นะคำแซงดาไว้เพิ่นเอาว่าติดฮีแล้วเรือมูเพื่นนะเนาะคำแซงว่าคำแซงกระซูนใหญ่เลยคำแซงว่าฮีพอฮีแมงบ่สนะก็ขอโทษข้อไฝ่หนาะที่มาใส่ค้ามบริษัทเนาะ ใส่ข้าวมาใส่ข้าวมาตี่ที่เรือหมูเนาะมันแบบมันเป็นจัดไหนตี่ที่จัดไหนเนาะบอแมนว่าบอแมนว่าติดผู้เสพผู้ซาบอแมนติดผู้หนันติดผู้หนีเนาะบอแมนว่ายังนะคำแซงเลยสูงแหลกนำไปคืนกันแซงว่าฮีพอฮีแม่มึงบ่เนาะบ่อได้คือบ่อไก่เกียรติ้องรัดเลยแล้วก็เพิ่นก็ตอบมาคืนเนาะตอบว่าอ่าขาสารวันเนาะบักขาสารวันเนาะนะ สงสัยแบบว่าเพิ่นกสีติดตามเฮาหลายเติบเนาะเพิ่นจังหูว่าเฮาอยู่สารวัตรแล้วก็อยู่จังไดจังไดเนาะเพิ่นก็ได้ตอบมากขึ้นเนาะขาสารวัตรนาะแซงกันน้ำขึ้นอีกมึงยิ้มซากูบ่ว่าน้องเขาบอกเวลาย้อนว่าความอยากหายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทำบ่อสุภาพกับข้อโทษข้อไผ่เนาะพี่น้องเนาะแต่การที่เราถึงคอมเมนต์เละลายนะที่ถามถึงว่าหมู่ครูไป ไปเบิร์ตกูค้นเนาะแต่ว่าบบเห็นคำแสงไปคำแสงคือบบไปคำแสงลืมมูลืมพวกละว่ลวกันไปหารแหงอยากไปห้ามมห้าคูได้แต่ว่าพวพวกเด็จะสีมันสิบไปจังได้เป็นแต่น้องรันจะเป็นเมื่อห้าไม่ไกลนี่ก็ังี่บได้เมื่อจะคือพี่นนองอยากหายไปเนาะน้องรันยังอยากหายไปเนาะแต่ว่าบบแต่ว่าค่าเกี่ยวเขาซื่อไปได้เนาะซำเขาซื่อนี่คำแสงถิ่มไปได้เนาะมันบบได้แบบว่าบบแม่น่าเ้าสิไป วไปหลินหรือว่าบบแม่ร่ซสิไปด้นเอาก็ไปแบบว่าไปเพื่อนหมไปซอยหมไปอันนั ellas, ้นเนาะกองสามมือฉันซักจำเขาจะซื้อทิมได้แต่ว่าครครัวเนาะอันหลักๆก็คือครครัวแม่กาแสงต้องต้องไกซอวยจกยไห๋บุมีภัยเนาะมีแต่แม่แม่ก็ปปวยเนาะแม่กาแสงก็ปปวยไอ่กาแสงก็ปปวยเนาะมีอ้ก็แม่ก็ะลานน่อยสองกนเนาะคันกาแสงไปก็คือ จบบ่มีไผบ่มียังเลยเนาะคะ็คือสิเข้าใจน่ะแลนะหและนาะคอน่ดสมนธแลเน้ะพี่น้อะก็เลยมาอธิบายเลยเนาะว่าทุกๆคอมเมนต์คาแจงตอบไปวนะันเะดอเนาะคาแสงข้าอีดีเนาะข้าอีดีแต่คือบส่สบมยและทั้งขอรนะัวคําแจงกับบสบายเนาะแต่เจมส่วนนังรัดนี่บอกเลยว่าไปโลดห้าโมงห้าค<ส>ูคันว่าแม่คันยางบ่มีเวียก<า>น่ามังรัดยังว่าไปเลยไปเลยไปนองรัดจีซัมหนึ่งซหนึ่งหันถ้าไปป้าได้แต่ว่าแม่หนี่บ่สบาย คันเวียวกคือกำแจงว่าอะไรเออคันวาเวียกเขาซื้อกับแสงปลาได้ไปได้บางเรน่องเนาะที่ไปโดนคือกัแจง่าดกแสงไปได้ไปซอกสามมือไปเพื่อนมูเนาะแต่บางหลักๆก็คือเมย์กับอ้ายเนาะต้องพัดกันไปหาหมอเนาะอันนี้น้องดัดนี่สิเสืองเกียวเสืองเอียงไหวเลยเพราะว่าขั้นเราเห็นเหตห็นลักกระโหลกมาเหตุเองก็คือ วงม่านวงมือซื่นนี่วางมือซื่นนี่ผ้าอายไปห้องมอวางมือซื่นี่วางสองมือก่อนอันนี้อีกแจักแจ็กช่องสามหมื่นนี่ก็สิผ้าเม่ไปห้องมออีกเนาะต้องพัดกันสลับกันไปเนาะไปห้องมอเปลี่ยนกันไปเนาะมีอายแล้วก็แม่แเม่แล้วอายอายแล้วเม่แม่แล้วอายเนาสลับกันไปห้องมอเนาะไปโรงพยาบาลไปกวดไปไปเซ็กตลอดทันซันเนาะหล้วก็เงินข้ำมก็ว่าไมามัน้ำมันล่างเดินรถเดินทางเนาะได้หลายอย่างนะพี่น้องเนาะการยังปลา จันไปอยู่เนาะก็ยังว่าเลยพาดกันเขาก็ยังว่าแม่น้องลูกจันอยู่เนาะวังปีสี่เหลี่ยมเนาะก็ยังมาหละก็ยังว่าคิดอันนั้นแน่เนาะเหตดหน้าเนาะมันนี่แหละพี่เนาะคำบอเหตุกับบริกินเนาะเข้าใจอันแหละกัแพงกันสิซื้อกินกับโทุนอีกโมคูก็คือจะเข้าใจแล้วโมคูกันเนาะคําแจงกับโทรหาถักหาโมอยู่แต่ว่าคาชี้นะบทท่านได้ตอบเนาะเอราะวยานเพิินยุ่งเหวียกยู่งงานบ่ เอ้ทถักหาก่อยเกลือเนาะก่อยก็ว่าโอเคว่าอย่างไรกะว่าเนาะโมคูเนาะบออันนั้นบ่ทิมบ่ดื่มกันดอกเนาะมีแต่ว่าคำแจงกับสีซอยซอยเล็กๆหน่อยซอยงานซอยมูฮะแล้วเนาะโสเงินให้มูอ้าเนาะเล็กๆเล็กๆไปหน่อยพอได้ซอยกันเือว่ามมคูบ่ทินกันสันซาแต่ว่าอย่างป่ทัด้สช่งเอนพี่น้องเนาะคำแสงติดต่อเมื่อคืนนี้มูบ่ว่างใำเนาะ ก็เล่มือหนีเลยทีถ้าไม่อีกเนาะหมูทรงอันนั้นเป็นีมาาหายโจนหาอะไรก็หายแม่ก็เป็นวัดเป็นเวอร์ซี่แต่ทนแต่ปวดเป็นวัดเปนสีหายไปไปลูกอะไรบอกแล้วก็มานั่งด้วยกันแล้วได้ก็ไม่หยาหองหว่ามาได้สิแล้วเขากเขาอันไก่บุบูบุพี่นนองเปดหัวเลย จักจักตาเป็นซ่องตาติ้งตาถึงตาดื่มวันนี้เนาะบัวได้อเอื่อยอยู่พังนันซีมาซอยหรือบอนเนาะแต่ว่ามือนีิก็เป็นมือวันเสาร์เนาะก็นาจะสีพ้าล้านมานาจะพ้าล้านมาเนาะตั้งพาเบิ้งพี่น้องกันว่าถึงมือวันเสาร์นี่กะพอมีกำลังใจแน่เพราะลูกร้านทั้งปูดยันว่ายันว่าเพิ่นมาซอยเนาะยันว่าเอื่อยเอื่อยว่าล้านมาซอยเด็ดเลเพิ่นบัวมาซอยดีเลยเพิ่นบัวมากไอเกลียสองคนคือเก่าพี่น้องบริหารด้พี่น้องเป็นวัด เบื้องนี้พี่น้องหมูกับไก่เห็ดเนี่ยก็เลยเวียนตะกอนเนาะเอาตัวมันตั้งมีก่บอะไรจังเมื่อกี้เอาตัวนีงฮะพี่น้องมาเกี่ยวข้าวน้องกันเนาะคือคำแชงมาแหละไพยูไก่สีมิดไก่เข่งกะเดินทางมาซอยเนาะมาซอยมานะคำแสงคำแสงอ่าสีมีคาน้ำมันให้มีของยิ่งของยากให้เนาะ กินเขากินน้ำน้ำกัดนี่แหละมีเป็ดมีไก่ของกินนะพ่อมี่ม่เราคุณเนาะไทยมากอติดต่อมาเนาะทางเฟซน้องลัดสายกินเนาะหรือว่าข้าแสงบานหน้าเนาะติดต่อมากกับไดเดอร์อยากมาลินมาเกียวมาซอยเนาะลำซาอยู่ทางประเทศเยอะมากกับมาไดเดอร์เดินนังลัดทรงคาร์ลห้ยขี่เครื่องบ่ อีกเชิงคือคายเข่าหรือเป่าคล้ายเขายังบวพ่อจะคายหน้าคายมืดหน้าอันนี้คล้ายมืดหน้าอ่ะพี่น้องเดี๋ยวคำแสงเขานะยะเกี่ยวกับเขาก็น่าจะมาจังโปล่กันเนาะพี่น้องเนาะมาหลุดน้ำกันว่าจะมีคนมาจอยบ่บ่เอือยที่มาเมินเนาะปิ้งป้าพี่น้องกินข้าวเสาร์เด้อไลไปเสร็จมองเนาะ มาๆมานั hmm. <that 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 anyway> ่งเดี <that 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 ๋ยวจะสกินข้าวป่ะสกินแล้วถูุ่น่อ๊ะมาถุกก่อนที่นวางข้าวผีถุ่ไว้จานนอะพี่น้องหลังจากทีคืนมาจากเกลียวข้าวยามเสาเนาะกินข้าวพี่น้องกับบะหมี่ยังไรพี่น้องก็มีแต่ติ่งป้าติ่งป้ากับแกงป้าเนาะนี่พี่น้องมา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  าสบายดีพี่น้องลูกหลานแต่ละคนบ่มีแนวกินเนาะบะหมีไปใส่หม้อของไผ่เลยได้ครับนี่และเขาได้ปั่นก่อนพี่เข่าพี่น้องเลยชั้เว้นห้ามันไม่รอกินหน่ายหมดแล้วแกงแกงบาบปลาดุกปลาคาวเนาะมีปลาดุกน้าเต่ามีปลาคาวมีปลาคอปลาดุกแกงปลากรอาถือปลากรดปลาคอปลาดุกพี่เนาะ มากินข้าวเช้าพี่น้องกินแล้วก็ะลงหายลงหน้าต่ออีกพี่น้องอาสบายดีไหมสบายดีพี่น้องอืนนี้เบาคือใหญแม่เบานะแม่บานกันบานกันขี้ดื้อขี้ดื้ออาเพิ่นบ่อาบน้ำโพดหัวตาแดง อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมากินข้าวกินน้ํก่อนเนาะเดี๋ยวจะหน่อยจังพอกันเนาะสดใสกวางงามมายได้อยู่30ตใส่ซาิป่ะใส่ข้าวกาอ้าวอนุญาตทอดเสือพี่น้องฮ่อนแฮงอีหลีฮะไปแกยิงตัวน่ะเอาบ่มัไปงมแก่ยอาพี่น้องแดดดี มาตะคุชิโล่พี่น้องเนะาะหาหากินเพลนพี่น้องหาของกินกินเพลนเนาะเพราะว่าบุมีินจะกินไปกับอ่าเมื่อนี้กได้เอื่อยมาซอยเนาะเอื่อยมาผู้เดียวมามแล้วก,ไกว็ไปแหละไปคุดชิโล่น้ำกันนีแ่แหละคุดแขรงกันคำแซงกับนองรัดเอื่อยอยู่ผู้เดียวยังบ่ทันมาอยู่ก็คือซี่หวยนักเติบบีบดอกพี่น้องคำแซงกระรวมๆเลยคำแซงกะบบาาสิบ่ไรโบฮาซี อาหกสิบเนาะโอ้ะมาองยาได้สามสิบบานิโตะหลอกไปเด้รวมๆแล้วประมาณเกือบหลอยเนาะท้นแทงกันนองหลัดเกือบหลอยพี่น้องแต่ว่าทาเบืองป่าทาเบืองเอื่อยเนาะวัดชิได้เท่าไยพี่น้องฮ้่กระของไม่เนาะตรงกระแห่ขาตื่นพี่น้องเอ้ยกระของไม่กระของนอยมาดูกระของอาอย่ามันออกเกือบเต็มเดี๋ยวเลย ทำไมฮะกระของหน่อยคุยเนาะสิมาขัวขัวกระตั้มเมีมะฮุงบ่ขัวตั้มบะหุงเนาะตอนเทียงตอนที่พี่น้องว้ายคักลายพี่น้องคักลายถ้าเบื่อเอยเนาะเอือยมาว่าสิใดเท่าไรเนาะคำแซงกเกือบแตะลอยไปเลยพี่น้องเนาะเกือบเลยพี่น้องเนาะบอดได้หนึ่งหนึ่งรัดหนึ่งรัดวังมาเด็ดเทไรเศร้า เจ้าตัวเก่าก็สิบปลาย,าายาาสิบปลาทประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนางรัดรวมๆแหละประมาณชามสี่สิบเนาะโอ้ยออกไปได้ด้วยไหนทำแซงประมาณหาหกสิบเบอร์มาเบอร์ข้องคอยงานหกตัวเห็นไออหมหกเกี่ยวหกตัวเจ้าออชินับเออส่ขีใส่ขีนับเลยแดดพี่น้องเนะาะแดดแต่ว่ามีไข่แต่ว่ามีลมพี่น้องเห็นไหม เขาเทียงแล้วก็ภาคก้อนใช่อหมแล้วก,ก็ลงเกี่ยวเขา,ขาต่อไี่เต็มกระของนะคะมาซองดอยทางเพ่งเกี่ยวเขาพี่น่อเอ้ยดีแต่ว่ามีลมพี่น่อเอ้ยเนาะเพราะได้มีเหงเนี่ แดดนั่นนีโดดในใต้ก็ได้เย็นเนยมีนแหงเนยกับน้ำลม่มนะพี่น้องล่งเกีียวรอบแรกเนาะมีกระลุยได้เจอมือแหลกก็ได้ไล่ตอร์พี่น้องมาเป็นอกันไดจยิงหรอมันไม้เชือง,งหรอไหวเด้อหนังหลับตาเถอะ อาเานะตัองเต็มก um. nah ับมือแล้วพี่น้องไปกรบมือกับเสียไปคุยกี่ดอกกันไปเห็นี่ยใช่ไปเฮียนี่ใช่ดูเมือบัสเมื่อพี่น้องไปตะอ่าวแล้วมื้อเด้อเกี่ยวเข่ากับเกี่ยวเข่ากับมือเกาะด้วยเกี่ยวเกาะด้วยองกับ ช่วยเจ๊ือพิ่นอเออยังบนได้ซียนยังบนไดเซียนแ้วก็เป็นคนที่ว่าบอาันน่สนอเคนบบุ่มาอืนสุ่สามเน่พี่นอเจ็บเด้เลยเป็นคจิร่ก็เจ็บเ็อีช่างก็เจ็บลงคณจิร่ไดทราเฮาแป สองคนใปดสิบป <laughs> ่าเนนึงมาได้ป่าเดียลอยสิบลอยสิบตสมกับลอยสิบตคนะนด้83คนไอยมพี่น้องเงเกี่ยวเขาเกี่ยหนามเนาะรอบแรกเนอทางเพลงพี่น้องเปิดตัวอะไรับบร่วมแกรมมี่โกล เดี๋ยวกันคิดน,นายพี่หนาพี่น้องบ๊ายบายกเกี่ฮะเกียวกอนจะหน่อยจะคนแข่งแ่งจังคนพ่อทรายแด่พ่อช่องหลดหลดหนึ่งช่องหลดชองหลดยางก็ช่องหลดนะพี่น้องไป พ่นะนเข่าพี่น้องเอาเกีียวต้นเสาตะแหล่งคนเนาะยันพนดกกลางคืนแล้วเอาสีเอาน้ำประทันเอาสีเก็บกลางคืนบ่ได้เอาสีเก็บกุนเนาะเกีียวตาไหวล้ะกัย่ำแรงมากะคนพี่น้องน้องรลัดกระป๋าเพื่อนกระเบื่อยยูหูเกีียวอยู่บ่ยินมพี่น้อง Cầm xe ăn khuôn cá bãi nào con cho đẹp thay như thế nào Bố hùa xì đầy trứng lột thế nào จะประมาณสองรถนาจะเบิด์ตนะพี่เนะาะเบืองกอนเก็บไปเรื่อยๆสองรถสองรถ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแลว้วซูสีสูสีมาแล้วมาเล้วงมาเลิงมาแล้งมาแล้วมาเล็วจะได้จะได้ไปเอ๋เอาเอาเอาอ๊บอุบอุบเอาเอาใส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 เห็ดพอดีอันนั่นตัวเองใส่กาลังตัวเองนั่นใสก็ไปมาถึกเบื้องตีแบกหนัก็มาเอางนี่พอดีงัดขอตัวเองใส่ กับรถเออเดี๋ยวสิหาเงินซื้อของแสบๆห้กินพูกันทะจะยากังอยากกินบวกระทะบอกสินาดลี่ตาแงกพักอยากกินเบียแห้งต่อนพี่น้องพีนอนแ้งเลยก็เดยจกินบียเออเดี๋ยวตะแรกเขาไปซื้อให้ เอาเงินไทยฮะนี่โย่สามสิบพันในกระถงเงิ <g ül> งนพี่น้อยที่บอกสู่ฟังบอกว,ว,ว,ว่วาเราพอแล้วคำแสงดักเอาเงินนองรัดดอยบาทไปแตกไปแหลก่วงเนี่ยห่ <c oughs> าโมน,นี้เงินลอยเดียวเองมันบ่มีเงินนี่เงิน, <c oughs> นเงินเห็ <c oughs> นเงินไปเดียวเนะสียเงินจงไหวมากแต่ไทยแท้อันบุญอีสานบุญอยู่อุบลพู้นึ่งเอาไปแหลกสามี่น้องเบิ่งเนี่ยกะบอมีเงินก็เห็นเงินลอยเดียวนะเสียเงินจะได้อ้ย มูเทือรลอยเดียวเพิ่งปีมาโค้งมูปไปซ่ำสวนขัก่ถ้าเท่เ<อ>าบะหมีบ้เงินน้ำใหม่แน่สิเขาไปซื้ออนำบ้านกินควันธงมูไปจ่อยเอาไว้เป็นควันธงงูเนีกรบโบมีเห็นใบเดียวนะก็แ,กแ,กแลกหักเล็กจ้ะหันแลปินค้างใบพุ่นใส่ทั้งนาหันเข้าใจอยู่บ่เออจะเท่าตัวนี้มันจะ บริษัเจ้าของขัดใจตัวนี้จะไปอยู่เบื้องนั้นขัดใจเข้าใจจับปุ๊กปึ๊กมานีมานีขัดปุ๊กนี่นี่ไม่อยู่ข้างนี่นี่นี่แตกระทายนี้นี่นี่แถวตัวนี้นี่มันยังไงมันอยู่บาเบื้องนี้อยู่พี่มันอยู่ข้างขอบ่ได้ใส่ข้างนี่ขอบว่าใหอยู่พี่ก็ทึกได้เดินพวกจะมาทางนี้ได้ทับไปไปไป เด็กคอนแจ้งคนก่อน่นเอ้าหนึ่งตาด้วยหนึ่งหนึ่งตาสองตาสามตาสีต่ตายัางสีต่ตาผมได้เห็นหาทั้งตัวนี้พกทั้งตัวคนบนทะเลหนังสัดคนตกไก่หนังสัตร์กกามาตัวนี้ ขนเข่าไปไวร้านเนาะ,ะนี่แหละชีวิตแตนสิประมาณนี้แ,ลแหละพี่น้องวันแรกวันแรกวันแรกจะเป็นยังไงวันแรกจะเป็นยังไงได้ยืนไหนบ้าจมาหนาบหนักเฮ้ยเราก็จะเอามาไวร้านเนานะเนาะ แห่แจ้งปูดีบดีเบิดแล้วฮะท้ลงไปปูเ <laughs> ียบินเลยสามารถดีเลยสิคือแหมว้า ไปพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่นาเนาะงเสด็จนำลาพาจากอยู่บอนนี้เลยเด้อพี่น้องจะได้กับพากลัแล้วก็เซ่บบ๊ายบายบ๊ายยังไงไยบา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 ยเนะกางเกงตีโอ้โถมันอาบน้ oh. า bye. อาบอ่ะไปบายอาหนาไม่เบากินแน่ว้ย

ถือไปไฮโารัดพูนเฮ้ขนานเลื่อยๆไปทางหัวมันพูนไปพูน